ต้องเรียกว่าเป็นยุคแรกๆของการสร้างหนังในเมืองไทยเลยนะครับคุณรัตน์ เปสตันยี จะเรียกว่าบุกเบิกเลยก็ได้นะครับหนังที่ท่านเห็นอยู่นี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับเรื่องพันท้ายนรสิงห์ท่านเป็นคนถ่ายภาพนะครับคุณรัตน์เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับก็เรียกว่าเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับนานจนคนจะลืมนะครับนี่ถ้าไม่มีหอภาพยนตร์นะครับจัดงานรำลึกให้คุณรัตน์อยู่เกือบทุกปีนะครับคนก็คงจะลืมชื่อ คุณรัตน์ เปสตันยีไปแล้วนะครับผลงานสำคัญของท่านหลายๆเรื่องนะครับได้กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นผลงานของหอภาพยนตร์นะครับอย่างเรื่องนี้ครับเรื่อง สันติวีณา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่พวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานแล้วก็พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนะครับจัดงานรำลึกถึงผลงานภาพยนตร์ของคุณรัตน์ เปสตันยี เพราะในเดือนสิงหาคมนี้ท่านก็คือหนึ่งในสิบหกท่านนะครับที่ เสียชีวิตในเดือนสิงหาคมเหมือนกันนะครับก็เลยจัดกิจกรรมพร้อมๆกันเมื่อวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ ก็นำภาพยนตร์สำคัญของคุณรัตน์ เปสตันยีนะครับเอามาตัดต่อให้เห็นภาพในลักษณะแบบกว้างๆนะครับเพื่อที่จะให้เห็นผลงานหลากหลายนะครับ กิจกรรมรำลึกนี้พวกเราจัดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จัดเรื่อยมานะครับจนถึงเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคมก็จะจัดอย่างนี้แหละครับทุกเดือนนะครับเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อที่จะให้ท่านที่คิดถึง ศิลปินดาราเก่าๆนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นได้มีโอกาสกลับมาดูผลงานภาพยนตร์ของท่านเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง